อ๋อด่านใหม่มาพอดีเลยนะคะ เราจะเล่นด่านใหม่กันอ้วน แต่ขอตั้งค่าภาพก่อนนะ เอาว่าหนูตื่นเต้นไหมมีด่านใหม่มา ไม่ใช่ด่านใหม่ดิอีเวนต์ป่ะ อีเวนต์
อีเวนต์
อีเวนต์ อีเวนต์ แล้วประเด็นคือเราไม่ได้อัปเดตมันมาได้ไงวะ เลง Rengoku เอ้ย เกี่ยวกับอะไรมาดูกัน หาห้องไป อ่ะ กติกาก็คือยิงฝ่ายเดียวกันปิดการแข่งขัน สิบ นาที ไม่มีช่วงเตรียมตัวเกิดใหม่ตลอดเวลา แล้วก็เป้าหมายก็คือเราต้องจุดแท่นบูชาเพื่อรับค่าความโปรดปรานและหยุดอีกทีมหนึ่งไม่ให้จุดแท่นให้ได้นั่นเอง ทีมจะชนะได้ก็ต่อเมื่อ
King of the Hill อะไรง่าย
อ่า ไอคะแนนเก็บค่าเนี่ยได้ สามร้อย ก่อน หรือว่าเวลาหมดลงแล้วทีมไหนเยอะที่สุดนั่นเอง จะมีทั้งหมด แปด แท่นบูชา แต่จะใช้งานได้แค่ สาม แท่นในแต่ละครั้ง แล้วก็จะรีเซ็ตให้ใช้งานทุก สอง นาที คลังยุทโธปกรณ์ก็จะมีเลือด สองร้อย ลูกซองก็ระเบิดคู่ในสามารถ อะไรสามารถปีนขึ้นทางเล็กๆได้ เจ้าหน้าที่บางคนนะในแต่ละทีมจะมีคุณนายเพลิงและพิษ ในขณะที่คนอื่นจะมีแฟลชและกระแทก อะไรคือกระแทก Impact เหรอ แกเห็นหน้าอีเวนต์ไหม คนที่อยู่ตรงกลางอ่ะ
ๆเห็น
น่าจะเป็นไม่มอนตี้ก็ลุกอ่ะ แต่แกคิดว่าใคร
ไปคิดว่าลุกนะ
ใช่ มอนตี้หรือลุก แต่เขาว่าจะเป็นลุกนะ
อืมก็คิดว่าลุกเหมือนกัน
แล้วคนขวาคือใคร แกคิดว่าคนขวาคือใคร
จะบอกนะแอดอะ
ไม่รู้อ่ะ เขาว่าคนขวาเหมือนผู้หญิงเว้ย
ใช่ไง
อาจจะเป็นใครวะที่มีดาบ
เอ้ย Thunderbird ป่ะชุดไม่เหมือนกันเลยนะ
เฮ้ย แมตช์เริ่มต้นแล้ว ตื่นเต้นอ่ะไหนดูดิ มี cutscene แน่นอนทุกคน Rengoku
ไอ้เหี้ยมันก็แค่ด่าน tower ที่อยู่ลอยฟ้าแค่นั้นแหละ
เออใช่ แต่ว่า อุ๊ย เฮ้ย นี่มัน ทวิต เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สเลดเหรอ
ได้สเลด
นี่ใครเนี่ย เขียวๆเนี่ย
แคปิตอล
นี่ใครอ่ะ
โซเฟีย
เฮ้ย
แล้วก็โอซา
เฮ้ย แค่พี่เตายังรอนั่นนอน
อะไร เลือกได้ที่ไหน
ปืนลูกซองไหนดิ
ลูกซองล้วน
อะ
หมอลูกซองล้วนเลย
เฮ้ยอยากได้ มามีใครบ้าง คาเกโร คาเกโร คาเกโรอุเหรอ คาซุมิ โฮมุระ คาการิบิ มาซูราโอะ วีฟอินคามิง มา cutscene ทุกคน
The sun and the storm are forever locked in battle, and you are now trapped with them. The altars are the gate and the flame the key. Claim them, take victory, and gain freedom.
จุดแท่นบูชา ยิงฝ่ายเดียวกัน
Take the altars, but be wary.
นี่ไงเขาปิดจริงด้วย
There are those who would steal them.
ไหนที่จุดอยู่ตรงไหนอะข้างบน อ๋อ ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไป
ที่เจว่าปิดนี่คืออะไร
อะ
The devoted are
ปิดการยิงกัน
ระบบยิง
favored.
A flame is held by
กดนี้เพื่อจุดเหรอ เจอจุดแล้ว เฮ้ย อย่างเท่วะ <laughs> ตกใจ ตกใจอ่ะ
The altar is captured by
ผู้ศรัทธาคือฝ่ายไหนเหรอ ฝ่ายบุกเหรอ
ไม่น่าจะฝ่ายเราอะอุ๊ยโถ
ก็มาเขียนว่าเกิดใหม่ในผู้ศรัทธา
ออกมาเกิดเรื่อยๆด้วยว่ะ
เอ้า
ศรัทธาไง
The possessed control of
น้องอ่ะ
จุดละ
devoted ignite a flame.
เข้าไปเฉยๆก็ได้จุดแล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห ใครวะ โอซาจริงด้วยแก ดูเดือดเลือดพล่านว่ะ
The devoted hold the flames.
เจอรี่แบร์ไม่ถนัดลูกซองอ่ะ แกจะไม่ถนัดลูกซองอ่ะ มันเปลี่ยนได้ปะ ไม่ได้ มันเลือกที เดียวตั้งแต่แรกใช่ไหม
ไม่ได้
Ignite
คือเปลี่ยนไปมันก็เป็นลูกซองอยู่ดีอ่ะ
เออ อีเวนต์นี้ เจอรี่แบร์ขยันเก็บ objective เดี๋ยวแล้วกัน
อุ๊ย
A flame has been lit by the devoted.
เออ จุดแท่นบูชา
A flame has been lit by
โอ้โห มันมีอีกคนนึงที่ใช้ได้คืออะไรนะที่เขาบอกอะแก
เอาแลกกันเฉย กดเลขสี่ครับดาวกระจายที่ปาน
Thirty seconds before the shifting of the altars, the possessed guard the flame.
แล้วระเบิดอะ
เฮ้ย แต่มัน cooldown หลายอันอยู่นี่เนาะ
Possessed are in total control.
น่าสนใจว่ะ เฮ้ย ได้หนึ่งตัวแล้วสักที
Ten seconds and the altars shift.
แท่นบูชาตรงนี้
The possessed
โอ้โหศัตรูมา
ไอ้ที่มันแค่ control the point แค่นั้นแหละ
แกคันว่าไอคนที่อยู่ข้างๆในรูปโปรไฟล์มันน่าจะเป็น
wait flame.
bandit นะ มันเป็นสีเหลืองๆอะ bandit น่าจะ bandit อุ้ย ตกใจเกือบยิง
ชุด ชุดมันเหมือนกับไอ้นี่เลย
ฉันว่า bandit นะ แล้วก็นี้ใครอะคับขันเหรอ หรือฟิววะ
อุ๊ยระเบิดใครนี่
แกว่าเขาจะแจกแพ็คไหม แพ็คอีเวนต์
ไม่รู้อ่ะไม่น่า อ๋อเลือดแม่งร้อยกว่า
เจลลี่แบร์ผู้ไม่ เจลลี่แบร์ผู้ไม่ ถนัดลูกซอง
Altar is lit.
เฮ้ย
Acquire a flame.
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ในบอกยิงกันไม่ได้ไง
เขาบอกยิงยิงเพื่อนร่วมทีมไม่ได้
ก็มันมีคนฆ่าทีมเดียวกันเมื่อกี้เนี่ย
The devoted have gained a new flame.
จุดแป๊บ จุดแป๊บ ฮึสวย เจลลี่จุดแล้ว นะ
Earned more favor.
วัด ไปเจลบอก
ข้างบนจุดยัง โคตรวุ่นวาย นี่จุดแล้ว ข้างล่าง อุ๊ย มีคนระเบิดใส่เจลลี่
The possessed gain a flame.
ฝ่ายตรงข้ามได้จุดแท่นบูชาแล้ว
The possessed guard the flame.
โอ้
มีทั้งหมดแปดอุ้ย เฮ้ย
มันเกิดสกายเลย
Thirty seconds. Prepare to claim the altars. An altar is captured by the possessed.
โอ้ย
The devoted capture an altar.
กูอยากเปลี่ยนปืน
ลูกซองไหนที่ใช้ดีเฮ้ยอุ้ยตกใจ
มันเป็นลูกซามันเป็นลูกซองสไตล์เดียวกันหมดเลยอะ
อยากได้ลูกซองแบบ
Flame is held by the devoted.
bandit อะ
มันเป็นลูกซองกลหมดเลยเนี่ย โอ้ย
ข้างบนว่ะ โอ้โห
Possessed acquired.
นู้นน่ะ ได้สองตัวเลย
We begin again.
ร้อยสี่เอ็ดร้อยสิบห้า อีกห้านาทีว่ะ มันเก็บได้สามร้อยใครได้สามร้อยก่อนก็ชนะไป
โอ้ย
มีแท่นบูชาใหม่เปิดทำงาน โอ้สักที จิลลี่แบร์ผู้ไม่หาลูกซอง
The devoted gain a new flame. A flame
ศัตรูยิงแล้วนี่หว่าเอ้ยเพื่อนยิงไปแล้วโอ้ยหลัง
by the possessed.
ใครอะ ใครอะอย่างเท่เลยใครอะฝั่งนู้นอะ ใครวะแกมีคนนึงที่มันเสยผมตัวเองอะ
อืมมีเรื่อง
An altar is lit by the devoted.
เฮ้ยอย่างเท่อย่างหล่อจัดใครวะ
Twice the favor is needed for the devoted.
รู้ไงมีคน
The possessed ignite the flame.
โอ้ย
เออ มุนหัวเลย
Warrior, five minutes remain.
จุด จุดเออ
อ่า
จุดแท่นบูชาแล้ว มันก็คือ capture the objective
ไม่ใช่
A flame has been lit by the devoted.
จะจะไปอันนี้ วู้ฮู้เอ้ยเจ้าเรื่องอย่างแช่มว่ะ จุดแท่นบูชา
The devoted earn full control.
ยัน นี่เนี่ย
The possessed have captured an altar.
ฝั่งนู้นว่ะ โคตรดูดวด
โอ้ย
อุ้ย โอ้โหนี่ใครวะมาเอสโตปะวะ เหมือนมาเอสโตเลยทุกคน
กันไปหมดนะ
โอ้ยอย่าไปยุ่งเลย
Possessed hold all the flames.
เฮ้ยมันออกไปแล้ว
The altars shift ten seconds.
ศัตรูใช่ไหมโอ้โหนึกว่าเพื่อน
The devoted ignite the flame. The altars await.
เฮ้ย
Big
โอ้ <laughs> ใครวะ บางตัวเจ๊ก็ยังไม่รู้อยู่เดี๋ยวเป็นใครอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นฟิวป่าวะ <laughs>
Flame is The devoted capture an altar.
แอบก่อน
The possessed guard the flame.
โอ้โหแล้วเลือดกู
ฝั่งนู้น
ฆ่าตัวเองก็ไม่ได้ด้วย
โอ้โห ลูกซองคือแบบดีดมาก คือแกคือแบบว่ายิงทีคือหน้าคือดีดขึ้นฟ้าเลยอะแก
จริงบอก
จะใจไม่ถูกใจสิดูดิ ลูกซองเก้าอ่ะ
The possessed
ไม่ถนัดลูกซองจริงๆ
เออ
control all.
นอกจากลูกซองเป็นตัวบัณฑิต
Flame has been lit by
เดี๋ยวลองยิงแบบไม่เล็งบ้างดิ แต่ไม่เล็งเจลก็ยิงไม่โดนอีกอะประเด็น
โอ้ย
เศร้าอ่ะ ไม่เล็งก็ยิงไม่โดน
เอ้าศัตรูแล้วนะ
มา จุด
The possessed gain a flame.
นี่ไง
เออ
ไอตัวด้านขวาที่อยู่ในแบนเนอร์มันเคยนี่จริงด้วยเจอ
มันคือไอ้ที่เกมว่า Thunderbird ส่วนซ้ายมือเป็น Bandit
Thunderbird ใช่เหรอไปดินะ
Bandit
An altar is led by the devoted.
มันเป็น มันเป็นไอคอนสีสีเหลืองอะเออเนี่ย แล้วคนนี้น่าจะเป็น Maestro ว่ะ
โอ้ย
หล่อจัด ลุงแซบอ่ะช่วย ใครทำเจลลี่ เฮ้ย สองห้าสี่ต่อสองสี่สามสูสีนะเว้ย
สองห้าสิบ
The possessed ignite the flame.
โอเคช่วยกันจุดช่วยกันจุด สวยจุดละ
Have gained a new flame. An endless battle light the altar.
What
แท่นบูชาใหม่มายัง
A flame has been lit by the devoted.
มา
ที่อยู่ข้างนอกบอกไม่ใช่
เนี่ย พอไม่เล็งเจลก็ยิงไม่โดนอีก พอเล็งแต่ก็มันก็ดีดอีก เกลียดลูกซองว่ะ อยากได้ลูกซองแบบ
An
Bandit อะ มันชื่อว่าอะไรนะ ลูกซองของพวก Bandit มันชื่ออะไร
เออชื่อแม่ง
A flame has been lit by the possessed.
จำไม่ได้มันชื่ออะไรวะ ใช่ เอ็กซ์ เอ็ม ไหมไม่ใช่เนาะนั่นมันในเคาน์เตอร์
ไม่ใช่
เอ็มสี่ไม่ใช่
เอ็กเอ็ม ในเกมนี้ก็มีของไอ้พวกไอ้นี่ไง
The possessed acquires the flame.
ของไอ้พวกเอฟ บี ไอ
ไม่ชอบลูกซองแบบนี้เลย <laughs> เด็กท้ายตารางเก้าคิวน่าเกลียดมาก ข้างบนเหรอ อุ้ย
Possessed by total control.
หูอย่างโลเลย Thunderbird ทาโอยาเมะ เฮ้ย ชนะแมตช์เฉย
เอ้า
สามร้อยก่อน สองต่อสองร้อยเก้าสี่ไหนดู เอ็ม วี พี ดิ
Honored as a victor, the devoted are favored.
เอาว่ะ ฟาดฟัน
อ้าวกูพิมพ์ไม่ได้ด้วย
หันตูดด้วย คุยคนเดียวก็มาเนาะคนเราอะ <laughs> แกได้แพ็คอะบอกฉันทีว่าเป็นแพ็ค นี่ไง แพ็คในเกมคอลเลกชันไหนขอดูดิ มาทุกคนมาดูด้วยกัน โอ้ยปืนนี้สวยอ่ะ ว้าว ไหนดูดิ แล้วก็มีคับขันไว้แก นี่ไงคับขันไม่ใช่ฟิว เออ บาบูนสยอง
ขับขันแล้ว
คับขัน Thunderbird อันนี้ วิท Bandit จริงด้วยหรือบิทวะ นี่ไง Bandit จริง ที่เขาบอก Bandit จริงด้วยอ้วน
เสื้อแม่งจะกับฟิวเออ
แล้วนี่มาเอสโตจริง อันนี้รุก แคปิเต่า โอซา เดี๋ยวดูหัว นี้
มัน
ทวิต โซเฟีย
ไม่ข้างหน้านะลุกก็ถูกแล้วเจล
ก็ข้างหน้าลุกไงทำไมอะ หน้าสุดลุก
เจลบอกไม่โตออกมาถึงในเกมเหรอ
หมายถึงในเกมที่ดูอยู่ตอนนี้ที่อันนี้อยู่
อ๋อตกใจ
แล้วก็อันนี้เนี่ยไมสโตจริงด้วยที่เห็นในนั้นแหละ แล้วก็อันนี้คือใครอ่ะ แบ็คเบียร์หรอ ไม่ใช่หัวฟิวอ่ะ ฟิวอย่างเท่ โอ้โห นี่ไงนี่หัวรุก อันนี้หัวแคปปิเต่า หัวคับขัน หัวแบนดิต หัวโอซา แล้วก็หัวทันเดอร์เบิร์ด มาแกพร้อมเปิดไหม
ครับ
เฮ้ย แล้วก็มีท่า อุ้ยอยากได้ท่า ดูดิ เอ้ย ท่าดูดีมาก ชอบของแบนดิตกับลุกอะแก แคปปิเต่าก็ดูดี ไมโตก็ดูดี ดูดีทุกคนเลย อย่างหล่อเท่ เฮ้ย แล้วก็มีพื้นหลังแกพร้อมเปิดยัง
ครับ
สาม สอง หนึ่ง สีม่วงคืออะไร เอา skin มาทำไม skin ปืนทวิตนะ
พ่อมึง
แก มันเอา skin ปืนทวิตไม่เจอรี่ แล้วฉันไม่ค่อยเล่นทวิตแกเห็นใช่ไหม
ครับ
แกได้อะไรมา
ภาพโปรแบนดิต
อุ้ยจะอยากได้ภาพโปรแบนดิต แกมันขี้โกงอันนี้ดูดิ เจลอยากได้อันนี้ แล้วดูเบลลี่มันได้ไปดิ
ที่โกงอะไรอยากได้สกินปืน
แกเอา skin ปืนฉันไปเลย ฉันไม่ได้อยากได้ skin ปืน โดยเฉพาะ skin ปืนทวิตเนี่ยฉันไม่เล่น โอ้โห ถ้าน้อยเอาแบบว่า อ่ะ เนี่ยปืนนี้มาหน่อยอย่างเงี้ย ปืนที่เจลเล่นน่ะมันจะตายไหมฮะ โอ้โห อะไรวะ
อยากได้อย่างเอาให้อย่าง
คือง่ายๆเวลาเราอยากได้อะไรเราจะสลับกันเว้ย ทุกทีเลยเนาะ
อืมใช่
ไหนขอดูดิมี quest อะไรได้แพ็คไหมขอไปอ่านก่อนสิ
อุ้ย
อ่า ข้อมูลไม่มาด้วยนะ ฉุนเฉียว เล่นอีกรอบหนึ่งเลย ได้เป็นฝ่ายนี้อีกแล้ว อยากเล่นอีกฝ่ายหนึ่ง อยากเป็นสีส้มมา เฮ้ย อย่ามาแย่งเราดิ เพื่อน อ่า แย่งผู้สาวหมดเลยอ่ะ
เธอจะเล่นปะล่ะ
อืม เล่นใครดีอ่ะ อ่ะ เมื่อกี้เราเอา เอ็ม สิบสี่ ไปใช้ งั้นลองเป็นอันนี้ดูบ้างเออ <laughs>
โอ้ต้อง มานั่งดู cutscene
The sun burns, the storm strikes, and the fight never ends.
ไม่ต้องมาโค้งให้กัน เลย
You've been called.
ฉุนเฉียว
Light the flames for my sibling and hope the battle between them finally ends.
เซ็ง ให้ skin ปืนมาไม่รู้ อยากได้รูปโปรไฟล์หรือไม่ก็ skin เว้ยฉุนเฉียวฉุนเฉียว
Freedom is through the flame.
เฮ้ยนี่
ฉุนเฉียวฉุนเฉียว เจลลี่มันฉุนเฉียวแล้ว เจลลี่มันฉุนเฉียวแล้ว จุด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 
An altar is
โอ้โหไอตัวมันนะ
วู้ฮู้วู้ฮู้มาดิ
A flame is held by the devoted.
เอ อ ยิงไม่โดนสักนัด <laughs> เออทำไมเจลลี่แบร์ฆ่าตัวตายอ่ะ คืออะไรอ่ะ
โดนระเบิดตัวเองเปล่า
เจไม่ได้ปาระเบิดเลยนะ
The devoted have gained a new flame.
หรือกด G ไปมันเลยได้วะ
The possessed gain a flame.
โอซามันกด G แล้วระเบิดเหรอ
มันของมันเปลี่ยนเป็นมีดปลาอย่างเดียวเลย
ข้างบน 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 ทุกคน ข้างบน นั่นไง
The possessed acquire a flame.
โอ้โห
A flame has been lit by the devoted.
ใครก็ได้เอาลูกซองแบนดิตให้หน่อยครับ <laughs> โยนไปเลย
The possessed guard the flame.
มีลูกซองคล้ายๆกันอยู่ในของสโมกอ่ะด้วยใช้อยู่นะ
An altar is lit by the devoted.
มา อุ๊ยอุ๊ยเข้าไม่ได้ อะ อะไรกันครับเนี่ย
Thirty seconds before the shifting of the altar.
หวง ของเหรอหวงของเหรอ
เดี๋ยวว่าใช้อยู่กันดีกว่า
เล่นยากอยู่ดี
The devoted are in full control.
ไม่ใช่ลูกซองแบนดิตแล้วคือเล่นยากมากสำหรับเจลลี่ เฮ้ย โอ้ ตายพอดี นี่ยิงเพื่อนด้วยอ่ะ เอาเด้
The altar shifts ten
เฮ้ย มีคนทำตรงนั้น แย่งเราอยู่
The possessed ignite the flame.
จุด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 เออ
The altars wait to be flamed.
เปลี่ยนที่แล้วว่ะ
อ้าว ดับไปเร็ว
โอ๊ยอื้อหือใครมันบังทางกู
เนี่ยตรงนี้มีจริง
The devoted ignite the flame.
โอ้ my god ห้องบาร์บีคิวสองตัว ดูเดือดมากทุกคน
อุ๊ย
เด็กท้ายตารางอยู่แล้ว <laughs> ลุง ลุงอุตส่าห์เป็นคนแซ่บทำไมลุงทำกับเด็กแบบ นี้วะ
Flame has been lit by the possessed.
โอ้โหลูกซองรัวนี่มัน
เหมือน speed ทุกคนจะเยอะมากได้แก้แค้นลุงแล้ว
Possessed are in total control. The devoted capture an altar.
เฮ้ย มีคนมา เออ ได้ยินนะเว้ย เฮ้ย
The devoted have gained a new flame.
จุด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  เออ
A flame has been lit by the devoted.
เก้าแปดต่อแปดเจ็ดว่ะ อุ้ย ตกใจ อุ้ย ตกใจ อุ้ย ตกใจ เออ <laughs> แก ฉันโดน อ่า คับขัน ไอ้นี่ ว่ะ
The possessed have captured an altar.
Capture the objective Capture the objective
thirty seconds. Prepare to claim the altars.
อุ๊ยอื้อหือแลกันเฉย
เอาว่า love shot ว่ะอ้วน
เอ้า
โอ้ไปยิงศพเฉยเลย
Ten seconds. The devoted hold the flames.
โอเค ร้อยสี่สองต่อร้อยสี่ ห้องนี้
The possessed gain a flame.
ดับไปแล้ว โอเค
We begin again.
อุ๊ยอื้อหือ
น้องเจลลี่อยากได้แพ็คใหม่อะค่ะพี่ขา พี่ขา น้องเจลลี่อยากได้แพ็คใหม่
Possessed girl.
ออกเกมเลยค่ะ
An altar is lit by the devoted.
จุด แอบจุดอย่างเงียบๆเอ
The devoted ignite a
อ
อุ๊ยอื้อ
flame. The possessed ignite a flame.
เฮ้ยเขาจุดแล้วว่าไฟตรงข้าม อุ้ย ตกใจ เหมือนมีใครจะเดินมาเลย
The possessed acquire a flame. A flame is held by the devoted. Five minutes left.
What
มาเด้เออโมโนโฟ
Devoted
โมโนโนฟุ
altar.
โมโนโนฟุโมโนโมฟู
Altar is captured by the possessed.
เจลลี่แบร์เด็ดท้ายตาราง
อุ๊ยโอ้โหมันลงคู่อะอุ๊ย
เฮ้ย อยู่ไหน
โอเคเฮ้ยเฮ้ย
อู้หู
Devoted are in full control.
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
A flame has been lit
อุ้ ย
by the possessed.
จู่ๆก็มาแจกเจลลี่
The altars displaced in thirty seconds.
เอ้า ว้า
ข้างบนมาวะทุกคน อุ้ย
จะได้ทุบอยู่แล้วอะ
stealth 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 ไปทางอื่นแทน
แต่เจ้าคืออะไรเหรอ เอ้ย
ใครเขานอนอืดเมื่อกี้เขาจะเห็นศัตรูนอนอืด อ่ะ
The altars will move in ten.
<laughs> น่ารักจังวะ อ๋อเพื่อนร่วม
Have captured an altar.
ทีม อุ้ยเพื่อนนี่ฉัน เอง
Altars await. Seek them.
อ๋อฝั่งศัตรูเหรอวะ เอาแล้วเมื่อกี้เราเดินผ่านหน้ากันเราไม่ใช่ทีมเดียวกันเหรอ งงแล้ว
The devoted have gained
สองสามสี่ต่อละห้าสิบ
partial favor achieved by the possessed.
ทุบ
An altar is
ใครเผาเจลลี่
เบลลิงจะทุบศัตรูอย่างเดียวเลยตอนนี้
จุด เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ฮากานี้นายทำเราแบบนี้ไม่ได้ครับขัน เราไม่เกี่ยวลูกซองนายต้องให้โอกาสเราดิ <laughs> เข้าผ่านอย่างนี้เลยแล้วกัน
The possessed hold all the flame.
อุ๊ย
เฮ้ย เพิ่งรู้มันมีเสียงพากย์เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
The devoted ignite a flame.
แก
ไอ้
เพราะอีเวนต์หรือเปล่า เพราะเสียงเสียง
The devoted hold the flame.
เพราะอีเวนต์ป่ะมันเลยเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
อุ๊ย
แกว่าเกี่ยวไหม
เหี้ย
The devoted are close to a favored win.
แกแหลกป่ะ
เหลืออะไรยี่สิบเฟรม
อู้ my goodness
You must seek the altar again.
สองแปดหกต่อร้อยเก้าหกเรานำโด่งอยู่ แต่เราอย่าชะล่าใจ
The devoted are in full control.
นะ เพราะเจอรี่มันยังเป็นมันยังเป็นเด็กท้ายตารางอยู่
อุ๊ยเอ้ามาตอนไหนวะ
เอาชนะแมตช์เฉย เอาว่า
ไอ้ที่มีคนเล่นเหมือนเบลด้วย
แกแล้วประเด็น
The sun is favored
ทำให้ศัตรูเด้งแล้วเข้าไปฟาด
คือ
The devoted win.
เออ อย่างโหด อ่า ฟาดฟัน ฟาดฟัน ผู้ศรัทธาชนะแล้ว เฮ้ย เราเล่นสองรอบชนะสองรอบเลยนะเนี่ย
ใช่
โอเค เด็กท้ายตารางไงก็เป็นเด็กท้ายตารางเหมือนเดิม